JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆค่ะสวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล3ทุกคนนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูเมย์นะคะในวิชาภาษาไทยเบื้องต้นนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะก็จะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้สระเอือกันนะคะ นี่นะคะก็คือสระเอือนั่นเองนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะพามาฝึกอ่านสระเอือกันก่อนนะคะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเมย์ด้วยนะคะกอเอือเกลือ กออือ กอเอือเกลือ ขอเอือเขือ รอเอือเรือ สอเอือเสือ บอเอือเบือ นอเอือเนือ ชอเอือเชื่อ นี่นะคะเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะการ อ่านสระเอือนะคะกอเอือเกลือ ขอเอือเขือ รอเอือเรือ สอเอือเสือ บอเอือเบือ นอเอือเนือ ชอเอือเชื่อ นี่นะคะก็คุณครูเมย์นะคะก็พาเด็กๆมา อ่านสระเอือนะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะอ่านเป็น คำกันนะคะ แบบมีความหมาย มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือมะเขือ ปออูปู สอเอือเสือไม้เอกเสือ ปูเสือ ปูเสือ มออะมะ กอลอเอือเกลือ มะเกลือมะเกลือ รอเอือเรือ รออัวรัวไม้เอกรั่ว เรือรั่วเรือรั่ว นอเอือเนือไม้โทเนื้อ วออัววัว เนื้อวัว นออานาไม้เอกหน้า บอเอือเบื่อไม้เอกเบื่อ หน้าเบื่อ หน้าเบื่อ อเอือเอือไม้โทเอื้อ ฟอเอือเฟือไม้โทเฟื้อ เอื้อเฟื้อ เอื้อ เฟื้อ ชอเอือเชือไม้เอกเชื่อ ถออือถือ เชื่อ ถือ เชื่อ ถือ ซออือซือไม้โทซื้อ สอเอือเสือไม้โทเสื้อ ซื้อ เสื้อ ซื้อ เสื้อ รอเอือเรือไม้โทเรื้อ รออะงอรัง เรื้อรัง เรื้อ รัง นี่นะคะเด็กๆค่ะก็เป็นการอ่านสระเอือนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ โดยเรานะคะจะเรียน หนังสือเล่มนี้นะคะ แบบเรียนภาษาไทยเล่มที่ 4 นะคะ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ 30 นั่นเองนะคะ บทที่ 8 นะคะสระเอือ อ่านเด็กเจอหรือยังคะ บทที่ 8 นะคะ หน้าที่ 30 สระเอือ เดี๋ยวเรามาอ่านสระเอือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสระเอือ กอเอือ เกลือ กอรอ เอือ เกลือ มออะมะ กอรอเอือ เกลือ มะ เกลือ มะ เกลือ ขอเอือ เขือ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มะเขือ ลอเอือเรือ รอเอือเรือไม้เอกเรื่อ รอเอือเรือไม้โทเรือ สอเอือเสือ สอเอือเสือไม้เอกเสื่อ สอเอือเสือไม้โทเสื้อ บอเอือเบือ บอเอือเบือไม้เอกเบื่อ บอเอือเบื่อไม้โทเบือ นอเอือเนือ นอเอือเนือไม้เอกเนือ นอเอือเนือไม้โทเนื้อ ชอเอือเชือ ชอเอือเชือไม้เอกเชื่อ ชอเอือเชือไม้โทเชื้อ นี่นะคะเด็กๆค่ะก็เป็นการอ่านสระเอือนะคะที่มีตัวสระและวรรณยุกต์สะกดนะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านเป็นคำกัน แต่ว่าเด็กๆคุ้นไหมคะว่านี่ คุณครูเมย์ได้พาอ่านไปสักครู่แล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มะเขือ ปออูปู สอเอือเสือไม้เอกเสือ ปูเสือ ปูเสือ มออะมะ กอลอเอือเกลือ มะเกลือ มะเกลือ รอเอือเรือ รออัวรัวไม้เอกรั่ว เรือรั่ว เรือรั่ว นอเอือเนือไม้โทเนื้อ วออัววัว เนื้อวัว เนื้อวัว นออานาไม้เอกหน้า บอเอือเบือไม้เอกเบื่อ หน้าเบื่อ หน้าเบื่อ อเอือเอือไม้โทเอื้อ ฟอเอือเฟือไม้โทเฟื่อ เอื้อเฟื่อ ชอเอือเชือไม้เอกเชื่อ ถออือถือ เชื่อถือ เชื่อถือ ซออือซือไม้โทซื้อ สอเอือเสือไม้โทเสื้อ ซื้อ เสื้อ ซื้อ เสื้อ รอเอือเรือไม้โทเรือ รออะงอรัง เรื้อรัง เรื้อรัง นี่นะคะเราก็ได้ฝึกอ่านฝึกสะกดสระเอือกันครบแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวดูซิว่าเขาให้เด็กๆทำอะไรนะคะ โยงพยางค์เข้าด้วยกัน ดูนะคะเมื่อเป็นคำนะคะเขาแบ่งออกนะคะเดี๋ยวเราจะมาโยงเส้นกันอย่างเช่นคำนี้ตัวอย่างนะคะชอเอือเชือไม่เอกเชื่อ คู่กับทออือถือเชื่อถือนั่นเองต่อมาค่ะอเอือเอือไม่โทเอื้อ ต้องคู่กับอะไรคะเด็กๆขา ฝั่งนี้ คือคำว่า เก่งมากค่ะเอื้อเฟื้อนะคะเราก็โยงไปเลย ต่อมาค่ะมอะมะ คู่กับ กลอเอือเกลือ มะเกลือนะคะและสุดท้ายค่ะนอเอือเนื้อไม่โทเนื้อ คู่กับคำว่าวออัววัวรวมกันก็เป็น เนื้อ วัวนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะรอเอือเรือไม่โทเรือ คู่กับรออะงอรัง รวมเป็นเรือรังนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมอะมะคู่กับคำใดคะแถวนี้เด็กๆคะ ขอเอื้อเขือนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะรวมเป็นมะเขือ รอเอือเรือ คู่กับ รออัวรัวไม่เอกรั่ว รวมเป็นเรือรั่วนั่นเองค่ะเก่งมาก นี่นะคะ ต่อมาค่ะคำสุดท้ายนออานาไม่เอกหน้า คู่กับคำว่าบอเอือเบือไม่เอกเบื่อ รวมเป็น หน้าเบื่อหน้าเบื่อนั่นเองนะคะ เด็กเสร็จหรือยังคะ เด็กก็โยงเส้นจับคู่ตามคุณครูเมย์ได้เลยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะก็คือหน้าที่31นะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาให้เราทำอะไรก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเขียนวันที่กันก่อนนะคะวันนี้นะคะคือวันที่24นั่นเอง วันที่24เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ.
2565นี่ค่ะเด็กๆค่ะ เด็กก็เขียนวันที่ตามคุณครูเมย์ได้เลยนะคะ เมื่อเขียนวันที่เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะอ่าน เนื้อหาตรงนี้ให้เด็กๆฟังนะคะแล้วเด็กๆก็ตั้งใจฟังนะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะตาเจือ พายเรือไปที่สวนลุงเสือ พอเรือถึงท่า แกก็เห็นต้นมะเขือกำลังมีดอก แก ก็พูดกับลุงเสือว่า ดอกมะเขือ ที่ไร่นายเสือนี้สวยแท้แท้ ดูไม่เบื่อเลย ต่างจากต้นมะเกลือที่แกมี ดีแต่เอาลูกไว้ย้อมเสื้อผ้าให้เป็นสีดำ และใช้กินเป็นยาถ่ายได้เท่านั้น นายเสือก็ว่า ลูกมะเขือนี้หากไม่กิน ก็เก็บไปขายหากำไร ไว้ใช้เมื่อแก่เฒ่า เพื่อเราจะได้ไม่ลำบาก ตาเจือว่า นายเสือ พูดน่าเชื่อถือ ฉันจะจำไว้ แล้วแก ก็ตามลุงเสือ ขึ้นไปบนเรือน ลุงเสือปูเสื่อให้ตาเจือนั่งพัก พอดีมีพ่อค้าเนื้อ มาขอซื้อมะเขือ ลุงเสือ จึงบอกให้แก ไปเก็บเอาเองแถวต้นมะเดื่อ มีมะเขือ ลูกงามๆนี่นะคะเด็กๆขาก็เป็นเนื้อหานะคะที่มีสระเอือซะส่วนใหญ่นะคะเด็กๆขาก็มีตาเจือ แล้วก็มีลุงเสือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันนะคะนี่ เขียนคำที่มีสระเอือ ลงช่องว่างข้างล่างนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือ นี่นะคะจอเอือเจือ รอเอือเรือนะคะ คำต่อมานะคะคือคำว่าอะไรคะเด็กๆขา คำต่อมานะคะก็คือคำว่า สอเอือเสือนั่นเองนะคะ เราก็เขียนไปเลยค่ะสอเอือเสือ ต่อมาคือคำว่า ขอเอือเขือนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคำว่าอะไรอีกคะเด็กๆคะ นี่นะคะก็มีคำว่า กอเอือเกลือ แล้วก็มีคำว่าอะไรอีกคะเด็กๆคะ มีคำว่าบอเอือเบื่อไม่เอกเบื่อด้วย แล้วก็มีคำว่า คำที่ซ้ำกันเด็กๆก็ไม่ต้องเขียนนะคะ สอเอือเสือไม่เอกเสือนะคะ แล้วก็มีคำไหนอีกคะ เดี๋ยวช่วยคุณครูเมย์ดูซิ รอเอือนอเรือน แล้วก็ รอ เอือไม่เอกเรือนี่นะคะว่าเรือ นี่นะคะเด็กๆค่ะก็เป็นคำนะคะที่มีสระเอือลงในช่องว่างนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆก็เขียนตามคุณครูมีได้เลยนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายกันค่ะของชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือหน้าที่ 32 นั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันที่ 24 นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ พ.ศ. 2565 นะคะ เขียนวันที่เสร็จหรือยังคะ ถ้าเขียนที่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์คำสั่งนะคะว่าเขาให้เด็กๆทำอะไรนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกและเครื่องหมายกากบาทลงในช่องว่างหน้าประโยคนะคะ นี่นะคะก็เป็นประโยคที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆค่ะตามเนื้อเรื่องเมื่อกี้เลย เด็กๆจำได้ไหมที่ครูเมย์อ่านให้ฟัง ซึ่งเป็นข้อความนะคะหรือประโยคนั่นเอง ว่าถูกหรือว่าผิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ ตาเจืออยู่บ้าน ถูกหรือผิดคะเด็กๆคะ ซึ่งผิดนั่นเองนะคะ เพราะว่าตาเจือเนี่ยพายเรือนะคะ ไปหาลุงเสือ ตาเจือไม่ได้อยู่บ้านนะคะ แล้วก็เครื่องหมายกากบาทไปเลยค่ะ ตาเจือไปหาลุงเสือ นี้นะคะ ก็เป็นเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ลุงเสือพายเรือ อันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าคนที่พายเรือคือตาเจือนั่นเอง เราก็เป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ ต่อมาค่ะ ตาเจือพายเรือ เครื่องหมายถูกหรือว่าเครื่องหมายกากบาทคะ เป็นเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ ว่าตาเจือพายเรือไปหาลุงเสือ ต่อมาค่ะ ตาเจือไม่เห็นต้นมะเขือ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ เพราะว่าตาเจือเนี่ยพายเรือแกก็เห็นต้นมะเขือกำลังโตเลยนะคะ กำลังมีดอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายกากบาทนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ลุงเสือปลูกมะเขือ นี่นะคะ ลุงเสือนะคะ ก็เป็นคนปลูกมะเขือก็คือเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตาเจือชอบดูดอกมะเขือ นี่นะคะ ตาเจือนะคะ ก็บอกนะคะว่า ดอกมะเขือที่ไร่นายเสือนี่สวยแท้ๆนะคะ ก็แสดงว่าตาเจือเนี่ยชอบดูนะคะ ก็คือเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ลูกมะเกลือใช้ทำของเล่น ถูกหรือว่าผิดคะเด็กๆคะ ลูกมะเกลือนะคะก็มีนะคะเอาไว้ย้อมนะคะให้เป็นผ้าสีดำแล้วก็เป็นยาถ่ายนั่นเองนะคะ ลูกมะเกลือนะคะไม่สามารถเล่นได้นะคะ เราก็กาเครื่องหมายกากบาทไปเลยค่ะเด็กๆค่ะ ต่อมาค่ะลูกมะเกลือใช้ทำยาถ่าย นั่นก็คือเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ ลุงเสือขายมะเกลือกำไรดีตกลงลุงเสือขายอะไรคะเด็กๆคะ ลุงเสือขายมะเขือนั่นเองนะคะก็เป็นเครื่องหมายผิดเลยค่ะเพราะว่า อันนี้มันเป็นมะเกลือนั่นเองนะคะไม่ถูกต้อง ตาเจือ เชื่อถือลุงเสือ ก็ต้องเพราะว่า ลุงเสือนะคะบอกว่า ลูกมะเขือเนี่ยเก็บไปขายได้กำไรนะคะเราจะไม่ได้ลำบากนะคะก็คือตาเจือนะคะเชื่อถือ ลุงเสือนะคะ ก็เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อมาค่ะ ลุงเสือ ปูเสือให้ตาเจือนั่ง ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อมาค่ะพ่อค้าเนื้อ มาขอซื้อเกลือ อันนี้ถูกหรือว่าผิดคะเด็กๆคะ พ่อค้าเนื้อ ในเนื้อหาหน้าที่31นะคะพ่อค้าเนื้อนะคะเขามาขอซื้อมะเขือนั่นเองนะคะตรงนี้ข้อความนี้ก็คือ กากบาทนั่นเองนะคะ พ่อค้าเนื้อมาซื้อมะเขืออันนี้ก็คือเครื่องหมายถูกนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะมะเขืออยู่แถวต้นมะเดื่อ อันนี้ก็คือถูกต้องนั่นเองนะคะเครื่องหมายถูก นี่นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายแต่ละข้อนะคะหน้าประโยคตามคุณครูเมย์ได้เลยนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะถ่ายแบบฝึกหัดนะคะส่งการบ้านนะคะให้กับคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยของเรานะคะก็ทำแบบฝึกหัดทั้งหมด3หน้านะคะเด็กๆค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆค่ะอ่านทบทวนสระเอือนะคะเด็กๆค่ะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะเมื่อเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งการบ้านกับคุณครูประจำชั้นนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ ในวิชาภาษาไทยของเรานะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านทบทวนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
World. JSV, JSV, JSV on a colorful day.